ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กลุ่มของพวกผมนะครับ ทั้งสองคนครับได้มาอยู่ที่ว่าการอำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลานะครับ ก็วันนี้นะครับเราได้มาพบกับท่านปลัดนะครับครับเดี๋ยวให้ท่านปลัดแนะนำตัวก่อน
สวัสดีตอนเช้า ผมชื่อนายหะสัน พิทักษ์บัญชาการปลัดอำเภอเมืองยะลาครับ ก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอยู่ ฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองยะลา ก็วันนี้ถือเป็นโอกาสดีที่ น้องๆได้ให้มาสัมภาษณ์ แล้วก็ เป็นโอกาสที่ผมพยายาม ที่จะอธิบายและก็ประชาสัมพันธ์ว่ามุมมองของราชการเป็นยังไง แล้วก็อาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ การบริการประชาชนหรือว่าการปกครองยังไงครับ
ครับ จบ อ่าสาขาอะไรครับคณะอะไรแล้วก็ปัจจุบันนะครับทำงานหน้าที่ตำแหน่งฝ่ายไหนลักษณะงานที่ท่านทำมันเป็นอย่างไรนะครับ ประมาณนี้
ผมจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับ คณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ปัจจุบันผมรับราชการมาราวๆเกือบแปดปี ปัจจุบันก็ดูแลงานด้านความมั่นคง งาน Islamic Affairs นะครับ แล้วก็งานกิจการ ที่เกี่ยวข้องกับผู้ไม่มีสัญชาติไทยหนังสือเดินทาง ที่รับผิดชอบณตอนนี้
หรือเทคนิคในการอ่านหนังสือการสอบ ของท่าน ก่อนที่จะมาเป็นปลัดอำเภอครับ ท่านเตรียมตัวอย่างไรนะครับ ในส่วนตรงนี้
การเตรียมตัวสอบเนี่ยทุกคนจะมีเทคนิคแตกต่างกัน ส่วนผมเองการเตรียมตัวสอบเหมือนการใช้ชีวิตประจำวัน ทำยังไงให้ในแต่ละวันเรามีการวางแผน อย่างเช่น เราไปเรียนเราไปเที่ยว วันหนึ่งเราจะต้องมีพรบที่เราสามารถที่จะ มามารีวิวนะครับ มาทบทวนหรือว่ามาจดโน้ต หนึ่งพรบต่อวันก็ได้ หรือ ถ้าไม่ ถ้าไม่รู้สึกแมนเดตตัวเองไม่ได้ เรื่องการอ่านหนังสือนะครับ ให้ คิดว่าตัวเองเนี่ย ถนัดทางด้านอ่านหรือว่าฟัง เดี๋ยวนี้คลิปอะไรต่างๆมันมีเยอะครับ บางคนก็ฟังพังๆ ก็ทำให้เกิดความรู้ในภายในตัว
แล้วก็เรามีบทบาทอำนาจหน้าที่มีอะไรบ้างนะครับ
พูดกันง่ายๆในเรื่องของบทบาทนะครับ ว่าปลัดอำเภอทำอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ภาพรวมก็คือในแต่ละสาขาแต่ละวิชาเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน แต่ว่าหน้าที่เหมือนกันก็คือเราจะต้องดูแลให้ประชาชนหรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย บำบัดทุกข์เขานะครับ แล้วก็บำรุงสุขเขา คนที่มีทุกข์เราก็ต้องทำให้เขาเนี่ยปลดทุกข์ไปนะครับ ส่วนคนที่มีความสุขแล้ว เราจะต้องให้เขามีความสุขมากขึ้น เราจะทำยังไงนะครับ อันนี้คือ คือบทบาทที่ที่ปลัดอำเภอทุกคน หรือว่านักปกครองทุกคนเนี่ยต้อง ต้องตระหนักและก็ให้ความใส่ใจนะครับ
เอ่อระดับ อำเภอเนี่ยมีงานฝ่ายไหนบ้าง
ขอขอพูดถึงในโครงสร้างของอำเภอเลยนะครับ เพราะว่าส่วนกลางมันจะมีส่วนจังหวัดอยู่ แต่ในส่วนของอำเภอเราก็จะแบ่งกระทรวงทบวงกรมที่อยู่ตามอำเภอ อย่างเช่น นอกจากนายอำเภอปลัดอำเภอแล้ว ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือในอำเภอเนี่ย ก็ยังมี ส่วนราชการอื่นๆ ที่เป็นผู้ช่วยเหลือในอำเภอในใน การดำเนินงานนโยบายของกระทรวงทบวงกรมนั้นๆ
อ่าคุณสมบัติของคนที่เป็นปลัดเนี่ยมีอะไรบ้าง
สมบัติ เอาคุณสมบัติการการเป็นปลัดอำเภอเนี่ยหนึ่งก็คือ คุณสมบัติตาม ก่อนที่เราจะเข้า
เก็บเก็บ
ตอนสอบเข้านะก็มีคุณสมบัติอีกแบบหนึ่งตอนเป็นปลัดอำเภอแล้วก็คุณสมบัติอีกแบบหนึ่ง ก่อนเข้าเนี่ยเราก็ต้องผ่านภาคกถูกไหม คุณสมบัติเบื้องต้นจะต้องจบปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์และก็รัฐศาสตร์ คุณสมบัติ อื่นๆที่คณะกรรมการกพกำหนด นะครับ
อ่าอยากฝากอะไรให้กับคนรุ่นหลังหรือคนที่อยากทำงานในฝ่ายนี้บ้าง
เรื่องของครอบครัว ครอบครัวหมายความว่าเรื่องพ่อแม่ของเรา เราเราเป็นเยาวชนบางคนที่อาจจะแต่งงานแล้ว หรือว่ายังไม่แต่งงานเนี่ยพ่อแม่ยังไงยังไงก็สำคัญนะครับ คนที่จะให้ความประเสริฐในชีวิตเราเนี่ย หรือคนที่จะทำให้เรามีความสำเร็จ ส่วนหนึ่งก็มาจากพ่อแม่ เราเกิดมาวันนี้เป็นนักศึกษาใครส่งเรียนตั้งแต่แรกนะครับ ใครที่ซื้อชุดให้เรา ใครที่พยายามสั่งสอนเราโดยที่เรา เราไม่รู้เลยว่าพ่อแม่นั่งสั่งสอนเราอยู่ครับ